อุ้ย
เป็นหมู่เลย
ตอนแรกเห็นแค่ดอกเดียว บ่แม่นต้นนี่
ใต้ต้นไม้
ดอกเห็ดพอดีเลย น้ำถึงตอดถ้วยใหญ่นึงนะบ่าวเคนเนาะ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้พากันออกมาเลาะเห็ดนี่ มาถึงป่าแล้วผม ถนนอยู่ข้างหลังเลย
ป่าบ้านโคกสง่า เพิ่งลงรถมา
โคกสง่า เข้ามาปุ๊บก็เจอเลย เห็ด
เห็ดก่อบ่าวเคน เด็ด ดอกแข็งๆ ฝนบ่ตกเด้เนาะ
ฝนบ่ตกตรงนี้
บ่โรย เพิ่งเข้ามายังบ่ได้หาใบไม้ วาง นี่ ดอกน้อยๆ อันนี้
เดี๋ยว แม่นี่ อุ้ย บ่แม่น
แม่นแน่
บ่แม่น แข็งกระดึก
พี่บ่าวเคน น่ะ เห็ดหยังอะนะ เห็ดหน้างัว
เห็ดหน้างัวนี่
แข็งอยู่บ่ นี่เด็ดเต็มเลย อุ้ย ยังแข็งอยู่ เอาไปแกงรวม น้องจ๋า ก็ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวเคน สาวติ๊กแหน่เด้อ
เห็ดหน้างัว
ดอกแข็งแข็ง เด้ มีหมูอยู่บ่
โอ้โห เพิ่งเดินลงมานี่ สำรวจเบิ่ง
เจอหนึ่งดอก เห็ดก่อ
หาหมู่ หาหมู่ อยู่ไสน้อมัน
เจอหมู่เพิ่นแล้วจ้ะ ดอกนี้โรยละ
ออกใหม่อีกแล้ว
ออกใหม่ แต่มีอีกดิ เอาดอกนี้ก็เสียดายเด็ ออกใหม่เลยเห็ดแบบนี้เนาะ
ออกใหม่ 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 เห็ดใหม่
ดู มันก็มีอย่างเห็ด
มันยังเหลืองๆ
นี่หยัง โอ้ย บ่จัก บ่เอา
เห็ดอีหยัง ดอกเหลืองๆ ตามหาเห็ดก่อคือเก่า เห็ดหน้าแลได้เนาะแบบนี้
ทำไมถืกฝนแล้วไม่โรย เห็ดขาวแป้ง ดอกบักใหญ่ ทั้งงานเสียเลยเด้ ได้ไปนี่จัก 20 ดอกเด้เนาะ สวยมาก
หนึ่งดอก เห็ดก่อ ดอกแข็งๆ
เห็ดหน้าแหล่ โอ้ ดอกนี่ ตูน โอ้ย บ่ไหวละ ได้สองดอกนี่ละ โอ้ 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 โอ้ย ดอกพอดีแซ่บเลย หาหมู่เพิ่นดู พอดี พอดีแม่นเนี่ยค่ะ ใต้ใบไม้นี่ โอ้ โอ้ย
เป็นหมู่เลย
ตอนแรกเห็นแค่ดอกเดียว บ่แม่นตัวนี้
แต่เป็นไม้
เด้ สวยมาก
ดอกปักนี่
หาหมู่เพิ่นดูบ่เคน มีบ่ มีส่ำนี้บ่
เออ เบิ่งแถวๆ นี้ลองเบิ่ง
ใต้ต้นซาด โอ้โห สวยมาก บ้านสาวติ๊กเพิ่นเน้นเห็ดหนามมอมด้วยจ้ะแบบนี้ นี่ หนาสิเป็นเขียวๆ แบบนี้ โอ้ แต่ร่องรอยเพิ่นเก็บผู้ขา มีหมู่มันอยู่บ่แถวนี้ นี่บ่เคน แดงๆ นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
นี่
โอ้ย บานแล้วพี่นะ อุ๊ย ตั๊กแตน ดิ โอ้ย เกือบ เกือบ ถ้าดึกฝนไปแล้วได้นี่ เอาคือเก่ามันยังแข็งอยู่ เก็บไปเก็บมาก็ได้
<laughs> มาได้ละ
คือมันลอยออกอยู่ผู้เดียว เห็ดปวกพี่น้องจ๋า ปวกกำพร้า ดิ <laughs> บ่มีหมู่มีพวกเลย ออกผู้เดียว
หาได้สักพักนึงเลย นี่ไง
ขี้ซี ยางไม้ เป็นราคาได้นี่ เพิ่นเอาไปขายเซาะนำดินเลย บางคนก็ไปถากเอาอยู่ทางต้น แต่ว่าบ่เป็นแท่งๆ ลงเนาะ
เนี่ยเขาเจ้ามาเอาแล้วฮะ
แม่น มันจะมีอยู่เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งที่เพิ่นเลาะนี่ แม่นขี้ซีเพิ่นนะ นี่พี่น้องจ๋า ได้แกงนึ่งอยู่ คนหาหลายอยู่เนาะ บ่าวเคนสวนกันอยู่เนาะ บางคนเพิ่นก็มาขุดจิโป่มจิล้อ อ่ะ ได้แกงนึ่งเลยไป เมือพาพี่น้องเมือแกงจ้ะ เด็กออกทางแล้วเฮาก็ได้
ไปแกง พอได้ซดน้ำอยู่ดอก
ซดน้ำอยู่ดอก แต่เห็ดหน้านี่มันแซ่บได้ มันแรงนี่ค่ะ มันแข็ง มันหวานนี่ค่ะ เห็ดบ่ได้ฝนเลย เห็ดน้ำหมอกว่าง่ายๆ เนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
ใส่ผักอีตู่จ้า กลับมาถึงบ้านสาวติ๊กก็ล้างแกงเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักติ้วก่อนหน้าแล้วจ้ะ คราวนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักอีตู่ ดอกเห็ด พอดีเลย น้ำถึงตอนถ้วยใหญ่นึงนะบ่าวเคนเนาะ อีกหนึ่งเมนูจ้า ย่างไส้หมู บ่าวเคนไปนั่งย่าง โอ้ย แต่แซ่บขนาดเลย ซอยบ่บ่าวเคน หรือว่าเอาแบบใด
ซอยก่อนเลย
ซอยก่อนเนาะ
เหนียว
อุ้ย เพิ่นพันใส่ไม้จ้ะนี่ดิ ไปย่างกับแจ่วส้มๆ แซ่บๆ แล้วบัดนี้ เอาซอยเลย สาวติ๊กอ้อมไปทางพี่ก่อน อื้อหือ แจ่วเฮาเนี่ย ติ๊กตำเรียบร้อยเลย เฮ็ดแจ่วส้มๆ แกงเห็ดย่างใส่หมู ใส่เป็นชิ้นๆ แบบนี้เลย มะนาวมันจะได้หอม เมนูเช้า แต่เพื่อจะได้กินกะสวยแล้ว หรือสายแล้ว เป็ด เอาหมากหุ่งสุกมาผ่าแล้วเพิ่นก็ย่างออกมากิน ปล่อยแล้วจ้ะช่วงนี้ สิเลี้ยงปล่อยละ ก็บ่ไปไส มันก็ย่างหากินหญ้ารอบๆ รั้วหรือรอบๆ คอกเพิ่นคือเก่า ข้าวเกี่ยวก็สนุกลงทุ่งนาพู้นแหล้วบัดนี้เนาะ บ่าวเคนเนาะ ไปหากินหอย
ต้องพาลง ไม่รู้สิลงเนี่ย
มันบ่เคยออกจากคอกเนาะ ต้องพาไป ตามบ่าวเคนจ้ะ
ตาม ตาม
เพราะบ่าวเคนให้อาหารเกลือเพิ่น
น่าบ่ได้แล้ว อยู่ไสก็มา
<laughs> นี่ ผ่าหมากหุ่ง ได้นั่นได้นี่ก็เอาไปเทไว้นั่นก็มากิน รู้สึกออกจากคอกได้ย่างหน้าแดงอ่องต่องเนาะ
<laughs>
อยู่ในคอกมันคงแบบว่ามันบ่ได้ย่าง ย่าง
มันได้กินหญ้ากินหยัง
เนาะ บรรยากาศกะ พี่น้องเห็นบ่ ใบไม้โอนเอ็น ลมหนาววอยๆ จ้ะ พอดีเย็น อากาศยังบ่ถึงกับหนาว แค่เย็นๆ ข้าวก็ถอดรวงเบิดแล้ว ข้าวก็ได้ มีแต่รวงใหญ่
ๆ สิ้นเดือนนี้น่าจะได้เกี่ยว
แม่น หวังว่าลมอย่าแฮงเด้อ ย่านข้าวล้ม ข้าวมันงาม กอมันสูง ขนาดตัดใบแล้วได้นี่ มันยังสูงอยู่เลย แต่ข้าวงามหลาย ต้นมันสูง มันสิเฮ็ดให้
ข้าวล้ม
ข้าวล้ม
หนัก
แม่น
รวง
มันเสียหายแบบนี้ค่ะ ปีหน้าว่าสิดำเอาพะนะ <laughs> จักสิได้ดำหรือบ่ อยากดำ ชิมกันเด้อ แกงเห็ดระหว่างนี้ พอดีเลยพักให้มันเย็น แซ่บขนาดเลยขอบอก โอ้ย ซอยไปนั่นเลยเด้ หิวข้าวเลยเด้
กินข้าวนำกันครับ แกงเห็ด
แกงเห็ดร้อน
ๆ ย่างไส้หมู
กินข้าวสองเฒ่าคือเก่า น้องอันดาไปโรงเรียน เดี๋ยวก็เดินทางมื้อนี้แหละเนาะ ไปกระบี่
ลงกระบี่ต่อ
เดินทางปลอดภัยนะลูกเด้อ จักหน่อยค่อยโทรหา ยันเตรียมตัวอยู่ตอนนี้
สารคาม แล้วก็ต่อกระบี่
เห็นแล้วติ ว่าตำบักหุ่ง แซ่บ เห็ดหนานี่ มันหวาน เห็ดน้ำหมอก พอดีแซ่บ หาได้ส่ำนี้เนาะ
คนหาหลายอยู่
ได้บ่หนีกันแต่ละคนนะ
ได้พอแกง
ครึ่งตาครึ่งตา ตาสองตาเพิ่นว่า
ทุกคนมันไปนำกันแล้วมาแกงกินเที่ยงนำกัน ได้หม้อใหญ่อยู่ดอก ลุงเซียนที่เพิ่นไปหาขายก็ยังไปอยู่เนาะ ช่วงนี้เพิ่นยังหา มันเริ่มแพง
แม่น น้ำหมอกช่วงนี้
บ้านเฮาสิหมดแล้ว เนี่ย
ทางใต้สิออกได้บัดนี้
ข้าวเริ่มเหลืองนี่ก็หมดแล้ว นี่ก็เหลือนั่นแหละ หาปลาคอน กบเข้าไง หาจิล่อ จิโปม กบเข้าไง
หอยเข้าไง
เหยียบแมงซอกแมงซ้อน
เกี่ยวข้าวแล้วหอยเข้าไงก็ลงเลยเด้ เนาะ คนก็สิลงเลยไฮ่นา แถวบ้านหั้นนะ
ดินหมาดๆ สักหน่อย แต่ละปีเพิ่นก็หาขายเนาะผู้เฒ่า
แม่น
ที่มีคนมารับ ครับ ปีนี้สิโลจักบาท
เมื่อวานนี้สาวติ๊กไปเลาะขายมัน เพิ่นไปหาในไฮ่นามา เอามาเทไว้แล้ว โอเค เอามาเทไว้อยู่แบบ
ให้มันแห้ง
เออ ให้มันขอนอยู่ในแจเจ้าของหั้นนะ ขายมาเป็นกระสอบเมื่อวานนี้
<laughs>
เอามาเทไว้เลย
ช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้แหละ น้ำมันขอนเด้
เพิ่นจะไปหาหอย
น้ำมันบ่หลายเลย น้ำไฮ่นาไว้ง่ายเนาะ มันหาง่าย
หาแล้วมาเทใส่ไฮ่นา หน้าลี่เฮาอะ หอยจูบมีตัวใหญ่ได้ปีนี้ เห็นไหม ตอนที่ลงลี่อะ
เนาะ
มีตัวใหญ่
ใหญ่อีหลีหน่วยหอยค่ะ มันแม่นพันธุ์หั้นมันขยายบ่ บ่าวเคน
พันธุ์ที่เขาเอามาปล่อยกันเนาะ ตัวใหญ่เลยแหละ บ่าวเคนโยนคืน
เราบ่ได้ไปเบิ่งสระที่เฮาซิดปลานิลค่ะ หอยจูบค่ะ ไปงมหอยจูบมาเทลงบ่อเฮา
เริ่มใหญ่แล้ว แถวสระมันใหญ่
บ่อมันเทไว้หลายอยู่ได้หอยเนาะ ก็หอยจูบหอยเชอรี่
แต่มันบ่เหมือนไฮ่นาเลยเนาะ ไฮ่นาขัวมันได้กว่า
มันหากิน มันอ้วน หอยไฮ่นา มันแซ่บกว่าหอยห้วย
มันเข้าไง ปีนี้จะมีแมงจีซอนให้เหยียบอยู่บุ ปีที่แล้วบ่มีเด้อเนาะ
บ่มี บ่มี เซียนเหยียบมันยังไม่ได้ไป บ่มีร่องรอยเลย
ปีมันบ่มาก็บ่มาเด้อพี่น้อง ปีมันมาเนี่ย โอ้ย เต็มเลย น้ำแข็งห้วย น้ำแห้งใหม่ๆ
ปีนี้เป็นตาหลาย ย่างป่ามื้นเห็นตั๊กแตนแตกวุ่น
ๆ ตั๊กแตนก็หลายปีนี้ มาจากไสวะ เพิ่นเลี้ยงแล้วมันหลุดบ่ มันขยายพันธุ์บ่ หรือจังได๋
มาตอนไฟก็เห็นเนาะ เขาเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วมันมา ตั๊กแตนแมงมัน
บางพื้นที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ลากเอาในไฮ่นาเลยเนาะ
สมัยกี้บุญ มื้อนี่ถือว่ามันหายไปหลาย
เดี๋ยวมันก็น่าจะเพิ่ม เพราะคนเริ่มเลี้ยงอะ ถ้าคนเลี้ยงนะ คนจะมาหา ซื้อเอาดีกว่า
ใช่
แล้วเพิ่มขยายพันธุ์
ถ้าหาว่ามีบ่มันก็มีนะ เพราะว่าเวลาเพิ่นเกี่ยวข้าว เพิ่นเอาข้าวไปเทอยู่โรงสีนะ
มันมีคนเก็บอยู่เนาะ
คนที่พนักงานเพิ่นที่กวาดลานข้าวค่ะ เพิ่นเก็บได้มื้อละ
โอ้ ถุงใหญ่ๆ พุ้นแหละ
เป็นถัง แมงมันนั่นแหม
แมงมัน ตั๊กแตนตัวยาวๆ เขียวๆ
แต่ว่ามันบ่มีมันก็ต้องบ่เห็นแม่นบ่ เวลาเพิ่นเอาข้าวไปเท โอ้ย เขาเก็บเอา
เต็มลานข้าวนั้น ถุงแยงมัดเอวเลยแหละ
ไอ้แนวปั่นข้าวหั้นเนาะ รถสีข้าวมันก็เกี่ยวเอาข้าวแล้วเกี่ยวเอาแมงเข้าไปในหั้นพร้อม
เข้าไปด้วย
ตัวไหนตายมันบ่ได้เก็บ มันเน่าจนเหม็นอยู่อะ อยู่ลานเทเพิ่น บ่อนรับซื้อข้าวนะ บางคนเพิ่นก็ขายข้าวสดได้เนาะ เพิ่นบ่ได้ขายข้าวแห้ง เกี่ยวแล้วขายเลยไปนะ
เกี่ยวแล้วขายเลย
มันถึงจะว่าน้ำหนักดีแบบนั้น ถึงระยะมันราคาแต่มันหนักนะ เอาพี่น้อง ระหว่างมันหนักกับปล่อยมันแห้งแล้วราคาแพง อันไหนจะได้ดีกว่ากัน
ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเขาเจ้า
ฮ้อนเงิน
ฮ้อน ก็เอาเงินมาจ่ายค่าเกี่ยว ค่ารถไถ ค่าปุ๋ย เพิ่นสิเซ็นไว้ได้พี่น้อง ขายข้าวแล้ว แล้วค่อยเคลียร์กัน แต่ต้องฟ้าวขายให้เพิ่นนะ
เซ็นตั้งแต่รถปั่น รถไถเนาะ ไถหว่านเลยเนาะ แล้วก็มาเซ็นรถเกี่ยวอีกแบบนี้
รถเกี่ยวอีก แต่ดีอย่างรถเกี่ยวครับ มันได้เงินเลย ขายแล้วเอาเงินให้เขาเลย
จ้างเกี่ยวข้าวบางคนก็อาจจะไปกู้มาซะก่อน ขายแล้วแล้วก็
คืน
ก็ไปขายข้าวคืน
จักแล้วปีนี้มันได้เงินหมื่นเด้ ไว้เกี่ยวข้าว ไว้นั่นนี่ก็สิได้อยู่
เนาะ
ขายข้าวก็สิเหลือ
แม่นอยู่บ่ ก็เห็นเสียงเพลงบึ้มบึ้มอยู่
<laughs>
เพื่อนไหนก็ยกลังยกลังอยู่
ผู้เฒ่าเพิ่นก็เก็บตะมัดตะแมดเด้อ
ลูกหลานขอคือเก่าแหละ
เออ นอกจากลูกหลานขอแล้ว
ออกข่าวมันตีกันฆ่ากัน พ่อแม่บ่ให้เงินค่ะ
มีทั้งข้อดีข้อเสีย
เออ ตีพ่อตีแม่ให้ได้เงินหมื่นลูกขอแล้วบ่ให้ ลูกหลานขอแล้วบ่ให้
มีทั้งข้อดีข้อเสีย
แต่มาเราก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด อย่างคุ้มค่าเนาะ บางคนมันก็ไปต่อยอดขายของนะบอกคือ เป็นเงินลงทุนเลยนะ แต่บางคนก็เอาไปเล่นไปกินคือว่าแหละ มันมีหลายรูปแบบ
เขาให้มาให้เงินสะพัดเนาะ กินด้วย
เอาไปใช้หยังก็ได้ติ ยังกินทั้งแซ่บ คุยกันสัพเพเหระ ลาพี่น้องละจ้า
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า